เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสายตาสั้นเท่าไหร่ถึงใส่แว่น บางคนก็บอกสายตาสั้น 100 ถึงใส่แว่น บางคนก็บอกสายตาสั้น 400 ต้องใส่แว่น แต่บางคนก็บอกว่ามองไกลๆไม่ชัดหรือว่าตาต้องเพ่ง มองไม่ชัดแล้วค่อยใส่แว่น แต่บางคนไม่มีสายตาเขาก็ใส่แว่น อันนี้ไม่มีอะไรผิดเลยนะคะ เพราะว่าบางคนที่เขาไม่มีสายตาเขาก็ใส่แว่น ขึ้นอยู่กับปัญหาของสายตาการใช้งานของแต่ละบุคคล เพราะบางคนปวดตาจากการทำงานหน้าจอคอม อันนี้ก็ใส่เป็นตัวเลนส์กรองแสงสีฟ้า หรือบางคนมีปัญหาเวลาออกข้างนอก สู้แสงไม่ไหว ตาแพ้แสง แสงแดดจ้า ตัวนี้ก็ใส่เป็นตัวแว่นกรองแสง UV ได้ค่ะ หรือบางคนมีปัญหาสายตา ก็สามารถใส่เป็นแว่นสายตาได้เลย แล้วก็แว่นสายตาเนี่ยเราสามารถทำเป็นตัวกรองแสงสีฟ้า แล้วก็เป็นกันแดดได้เลยในตัวนะคะ แต่ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเรื่องแว่น หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับสายตา สามารถปรึกษาปายได้เลยนะคะ ที่แว่นด็อกเตอร์อายสาขาเทียนดัดค่ะ